สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล FA คัพนะครับรอบที่4นะครับระหว่างพลีมัธ อาร์ไกล์นะครับทีมจากแชมเปี้ยนชิพนะครับพบกับหงแดงลิเวอร์พูลนะครับโดยคู่นี้จะเตะกันในคืนวันที่ 9 กุมภาพันธ์นะครับเวลา 4 ทุ่มตรงนะครับตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับเราเนี่ยไม่สนับสนุนการพนันนะครับเป็นเพียงให้ข้อมูลพรีวิวและวิเคราะห์ฟุตบอลเท่านั้นนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ขออนุญาตนะครับไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนลิเวอร์พูลก่อนกันละกันนะครับลิเวอร์พูลเพิ่งมีเกมในศึกคาราบาวคัพนะครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2นะครับเปิดแอนฟิลด์ทุกคนทราบผลอยู่แล้วนะครับถล่มทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปเลยนะครับ4-0นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับขาดนะครับทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับและผู้รักษาประตูเนี่ยใช้โคคิมเคเลเฮอร์นะครับที่เหลือเนี่ยจัดชุดใหญ่ลงไปเลยนะครับโกนาเต้ฟานไดโรเบิร์ตสันนะครับกราเฟนแบกเคอร์ติสโจนคอริกาโปโซบอสไลซาร่าและดาวินนูเยสนะครับได้ลงสนามเป็นตัวจริงในนัดนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหบุกกระหน่ำนะครับตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับแล้วก็มาได้ประตูนะครับในช่วงครึ่งแรกนะครับจากคอริกาโปนะครับที่ยิงนะครับจากลูกเปิดของซาร่าที่เปิดไซส์สวยๆนะครับจากกราบขวาด้านขวากรอบเขตโทษเข้ามานะครับแล้วก็ยิงเข้าไป1-0นะครับนอกจากนั้นครึ่งหลังนะครับนาทีที่51นะครับซาร่ายิงจุดโทษให้ลิเวอร์พูลนำ 2-0 นะครับนาทีที่75โดมินิกซอบอสไลนะครับยิงนำเป็น 3-0 นะครับแล้วเฟอร์กิฟันไดโหม่งเข้าไปนาทีที่80จากลูกเตะมุมนะครับก็ชนะไป4-0นะครับโดยนัดนี้เนี่ยโอ้โหเหลือเชื่อมากๆเหลือเชื่ออย่างไรครับสเปอร์ครับยิงไม่เข้ากรอบเลยนะครับลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบถึง10ครั้งนะครับไม่เข้ากรอบ6ครั้งแล้วก็สามารถครองบอลได้ถึง 64% นะครับส่วนหนึ่งนะครับเกมนี้เนี่ยเกิดจากที่สเปอร์เนี่ยถอยลงไปตั้งรับตั้งแต่แรกแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยโหมบุกกระหน่ำนะครับคือมีความอยากที่จะเข้าชิงอยากที่เข้าไปเวมบลีย์มากๆนะครับอยากที่จะเข้าไปป้องกันแชมป์นะครับผลมันก็เลยออกมาแบบนี้นะครับก็เสียใจแทนแฟนสเปอร์ด้วยนะครับแต่ว่านัดชิงเนี่ยลิเวอร์พูลกับนิวคาสเซิลน่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับเรื่องแท็กติกเรื่องของความดุดันในแผงเกมรับและเกมรุกเนี่ยโอ้โหน่าจะสู้กันสนุกแน่นอนนะครับและจุดสำคัญคือแผงมิดฟิลด์นะครับที่ต้องสู้กันมันแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นแชมป์รายการนี้มา10สมัยนะครับก็มากที่สุดในเกาะอังกฤษแล้วนะครับถ้าเกิดชนะอีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นเป็น11สมัยด้วยนะครับส่วนนิวคาสเซิลก็ตามหาแชมป์แรกนะครับในรอบ50กว่าปีนะครับต้องไปลุ้นกันนะครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรคู่นี้นะครับในส่วนของอาร์เนอร์สล็อตนะครับก็มีให้สัมภาษณ์เล็กๆน้อยๆนะครับกับสื่อนะครับก็บอกว่านะครับก็ผมคิดว่าผมพอใจกับเกมนี้นะแต่ว่าโฟกัสของผมเนี่ยอยู่ในเกมวันอาทิตย์ที่เจอกับพลีมัธมากกว่าเรายังไม่ได้คิดถึงรอบชิงชนะเลิศในอีก1เดือนข้างหน้าการเล่นของเราวันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมพอใจที่สุดการไปถึงรอบชิงมันเป็นสิ่งที่พิเศษเสมอแต่สำหรับสโมสรแห่งนี้ลิเวอร์พูลคุ้นเคยกับการเล่นรอบชิงแต่อย่างนั้นผมเองเนี่ยต้องทำงานหนักและพวกเราต้องพยายามปรับปรุงการเล่นของเราทุกวัน ผู้เล่นของเราต้องการพัฒนาตัวเองทุกวัน แต่เรารู้ดีว่ารอบชิงเนี่ยจะยากแค่ไหน เพราะว่าเราเคยเจอกันนิวคาสเซิลไปแล้ว แล้วพวกเขาเนี่ยทำผลงานได้น่าประทับใจและดีมากๆ เมื่อวานนี้ก็เช่นกัน แต่ยังมีเกมอีกมากมายก่อนรอบชิงชนะเลิศ นั่นคือสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับ นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์สล็อตเล็กๆนะครับ คือเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับประเด็นว่า เอ๊ะ คุณคิดอย่างไรกับการต่อสัญญา คุณอยากได้โมซาลาห์ไหมนะครับ สล็อตก็บอกว่ามีใครบ้างล่ะ มีผู้จัดการทีมคนไหนบ้างล่ะ ไม่อยากได้โมซาลาห์เขาเป็นนักเตะที่ชั้นยอด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไปนะครับ นี่ก็อาร์เนอร์เคยพูดไว้นะ อันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ที่ผมเอามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ประเด็นอื่นๆนะครับ ก็มีข่าวมาจากทางอังกฤษนะ คือไม่รู้ว่ากุข่าวขึ้นมาเองไหมบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยซาร่ากับฟานไดค์เนี่ยต่อสัญญาไปแล้ว แต่แค่ว่ารอประกาศนั่นเอง เพราะว่ายังเหลืออีกคนนึงคือเทรนต์เนี่ย เดี๋ยวมันจะไปกดดันการเล่นทำให้เสียสมาธิอะไรแบบนี้นะครับ นี่ก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะ สุดท้ายแล้วต้องรอ Official จากทางสโมสรเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเกมพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลจะมีคิวลงเตะนัดตกค้างนะครับกับเอเวอร์ตันในวันอังคารหน้านะครับ เพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าอาร์เนอร์สล็อตจะส่งชุดสำรองและชุดเด็กลงไปนะครับ ไม่ใช่ว่าจะประมาทพลีมัธแต่ว่าเราต้องเก็บความสดไว้เพราะมีการแข่งขันที่โอ้โหต้องลงเตะหลายถ้วยเหลือเกินนะครับ ก็ต้องเอาชุดหลักชุดเต็มเนี่ยไว้ให้พร้อมก่อนนะครับ แล้วก็ชุดสำรองกับดาวรุ่งเนี่ยเดี๋ยวไปบู๊นะครับในเกมกับพลีมัธเอาก็แล้วกันนะครับ นักเตะที่มีการบาดเจ็บของลิเวอร์พูลนะตอนนี้ก็จะเหลือแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนคนเดียวเท่านั้นเองนะครับ โจโกเมสกลับมาแล้ว โจต้ากลับมาแล้วนะครับ ก็พร้อมลงสนามนะครับ น่าจะถูกส่งลงในนัดนี้ด้วยนะครับ เราไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเจ้าบ้านนะครับพลีมัธอาร์ไกล์กันบ้างนะครับ ว่าเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามมาจากไหนกันนะครับ
อาจจะเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้จักใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยผมก็เลยหาข้อมูลนะครับแล้วก็พามาแนะนำนะครับว่าคู่แข่งของลิเวอร์พูลในเอฟเอคัพรอบที่4นะครับเป็นใครชื่อเสียงเรียงนามมีเกียรติประวัติอะไรบ้างนะครับมาแนะนำให้รู้จักกันนะครับพลีมัธนะครับเข้ารอบนะครับมาเจอกับลิเวอร์พูลด้วยการชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับเรียกว่าบุกไปชนะคาบ้านเลยนะครับจากลูกยิงนะครับของนักเตะที่ชื่อว่ามอร์แกนไวท์เทเกอร์นั่นเองนะครับซึ่งยิงตอนนี้นะครับให้กับทางพลีมัธไปนะครับ4ประตูกับ1แอสซิสต์จาก 21 นัดทุกรายการเลยนะครับในฤดูกาล 2023-2024 นะครับพลีมัธเนี่ยสามารถที่จะเลื่อนชั้นนะครับขึ้นมาจากลีกวันขึ้นมาในแชมเปี้ยนชิพนะครับด้วยการเป็นแชมป์นะครับทำคะแนนได้ถึง 100 คะแนนนะครับซึ่งเป็นคะแนนที่สูงที่สุดเป็นอันดับ 2 ในประวัติศาสตร์ของทีมนะครับคือพลีมัธเนี่ยเคยทำได้ 102 แต้มนะครับในปี 2002 นะครับเป็นการคว้าแชมป์ลีก2หรือดิวิชั่น 4 นะครับณสมัยนั้นนะครับในฤดูกาลที่แล้วนะครับก่อนที่ฤดูชั้นขึ้นมาเนี่ยผู้จัดการทีมชื่อว่าสตีเฟนชูมัคเกอร์นะครับก็สามารถที่จะพาทีมขึ้นมาแต่ว่าพอเข้าสู่ฤดูกาล 2024-2025 เนี่ยผู้จัดการทีมไม่ใช่เขาแล้วนะครับหลายๆคนอาจจะเอ๊ะใครเหรอนะครับจริงๆแล้วผู้จัดการทีมถ้าเกิดใครพอได้ยินข่าวนะก็จะเป็นเวนรูนี่นะครับที่เข้ามาคุมทีมได้ไม่นานแต่ว่าโดนปลดไปในช่วง สิ้นปีนะครับ2024 นั่นเองนะครับการคว้าแชมป์เนี่ยโอ้โหถือได้ว่านะครับเป็นประวัติศาสตร์ของทีมเหมือนกันเพราะว่าเมื่อสัก 4-5 ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะครับทีมยังเล่นอยู่ในระดับ 4 เลยก็คือในระดับลีก 2 เลยนะครับแต่พอขึ้นมาเล่นลีกวันแล้วแบบทีมมันฟอร์มดีเนาะนะครับก็สามารถที่จะ เลื่อนชั้นนะครับขึ้นมาสู่ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพได้นะครับแต่ว่าตอนนี้บอกได้เลยว่าโอ้โหพอขึ้นมาแล้วเหมือนแบบมันขึ้นเร็วไปหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 24 คืออันดับสุดท้ายของลีกแชมเปี้ยนชิพเลยนะครับ26 นัดมีแค่ 21 แต้มนั่นเองนะครับโอกาสตกชั้นเนี่ยก็มีสูงเหมือนกันนะครับวันนี้ต้องดูว่านะครับมาลุ้นนะฮะว่าจะสามารถนะครับผ่านลิเวอร์พูลได้ไหมนะครับแล้วทีมโดยรวมเนี่ยเหลืออีกครึ่งฤดูกาลเนี่ยจะรอดหนีตกชั้นได้หรือเปล่านะครับแต่คะแนนมันก็ยังติดๆกันอยู่นะครับคะแนนจากอันดับ 23 22 ขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ห่างกันอยู่ประมาณ 5-6 แต้มแบบนี้มันก็ยังพอมีลุ้นเหมือนกันนะครับก็คือนะครับเป็นบรรยากาศนะของสนามนะครับสนามก็สวยด้วยนะไม่ใช่แบบโอ้สนามแบบดูเก่าอะไรมากมายนะครับแต่คือเป็นสนามที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสนามของพลีมัธนี่ครับใช้ชื่อว่า Home Park นะครับเป็นความจุ 19,500 ที่นั่งนะครับซึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากที่ทีมเนี่ยกระโดดขึ้นมาอยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับให้สามารถที่รองรับคนได้มากขึ้นเพราะก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ 18,600 ที่นั่งเท่านั้นเองนะครับนักเตะที่เป็นกำลังหลักของทีมตอนนี้นะครับก็เป็นมอร์แกนไวเทเกอร์นะครับซึ่งย้ายมาจาก ทีมสวอนซีนะครับในฤดูกาล 2022-2023 เนี่ยนะครับมีการยืมตัวมาในราคา1ล้านปอนด์นะครับแล้วก็ซื้อขาดนะครับ1,150,000 ปอนด์นะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหลักแหละนะครับยิงเบรนท์ฟอร์ดได้ด้วยก็น่าจับตามองมากๆเลยทีเดียวนะครับว่าเจอลิเวอร์พูลเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
Head to Head ที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับเคยเจอกันมาทั้งหมด 12 ครั้งนะครับลิเวอร์พูลชนะไป 6 นะครับเสมอ 4 แล้วก็พลีมัธชนะ 2 ครั้งนะครับครั้งล่าสุดที่ชนะลิเวอร์พูลเกิดขึ้นในปี 1956 นะครับคือย้อนกลับไปประมาณ 6-70 ปีเลยทีเดียวนะครับครั้งล่าสุดที่เจอกันปี 2017 ลิเวอร์พูลบุกมาชนะได้นะครับ1-0นะครับ5นัดหลังสุดของพลีมัธนะครับชนะ1นะครับแพ้ 2 เสมอ 2 ลิเวอร์พูล5นัดหลังสุดชนะ 4 แล้วก็แพ้ 1 นะครับนักเตะที่เคยเล่นนะครับแล้วเจอพลีมัธเนี่ยโหยังย้อนกลับไปปี 2017 นะก็เป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับโจโกเมสซึ่งอันนี้โจโกเมสมีสิทธิ์ได้ลงสนามด้วยนะครับเพราะให้เจ็บกลับมาแล้วนะครับหลังจากจบแมตช์นี้นะครับก็ทาง ลิเวอร์พูลนะครับก็มีคิวไปเยือนเอเวอร์ตันนะครับที่กูดิสันพาร์คในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับพลีมัธจะมีเกมเปิดบ้านรับนะครับมิลวอลนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บของพลีมัธนะครับมี 3 คน ก็เป็นแบรนดอนกอร์เวย์นะครับโจเอ็ดเวิร์ดแล้วก็คาเนลเซซัสนะครับทั้ง 3 คนเลยนะครับลิเวอร์พูลก็มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์โอโนคนเดียวนะที่มีการบาดเจ็บอยู่นะครับเตะที่น่าจับตามองแล้วนะนี้น่าจะได้ลงเล่นนะครับนั่นก็คือดาวินนูเยสนะครับของทางลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ลงเล่นกับลิเวอร์พูล18 นัดในพรีเมียร์ลีกนะครับยิงไป 4 ประตู 2 แอสซิสต์แล้วก็มี 6 ใบเหลืองด้วยนะครับใบเหลืองก็มาจากการถอดเสื้อนั่นเองนะครับแล้วก็จังหวะที่เข้าบอลนะครับในแดนหน้าที่ไล่กดดันคู่แข่งนะครับทำให้นูเยสเนี่ยได้ใบเหลืองด้วยนะครับ11 ตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้นะครับไปกันทางฝั่งทีมพลีมัธอาร์ไกล์กันก่อนก็แล้วกันนะครับ โค้ชนะครับหรือผู้จัดการทีมของพลีมัธเนี่ยชื่อว่ามิลอนมุสลิกนะครับจะมาใช้ระบบ 3-4-2-1 เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเน้นกองหลัง 3 คนนะครับเกมรับเหนียวแน่นนะครับนัดล่าสุดเนี่ยชนะทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาด้วยนะครับ2-1เพราะฉะนั้นนัดนี้นะครับไม่ต่างกันคือทีมดีอยู่แล้วไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรนะครับระบบ 3-4-2-1 ของพลีมัธนะครับผู้รักษาประตูนะครับคอนเนอร์ฮาซาร์ดเซนเตอร์ฮาฟ3คนนะครับมักซิมทาโลเวลอฟนะครับนิโคลาทาซิตนะครับและจูริโอเพกซาริโอนะครับเป็น3เซนเตอร์ฮาฟของทีมนะครับ วิงแบ็กขวานะครับมีนักเตะชื่อว่าแมทธิวโซลิโนล่านะครับวิงแบ็กซ้ายนะครับเตโมติโอสพุกฮัชนะครับในส่วนของ 2 ตัวรุกด้านบนนะครับก็จะเป็นมิเชลไบดูคัลลัมไว้นะครับหน้าเป้ามุสตาฟาบันดูนะครับนี่ก็จะเป็นตัวผู้เล่นของทางพลีมัธอาร์ไกล์นะครับที่น่าจะได้ลงเล่นกับทางลิเวอร์พูลนะครับไปกันทางฝั่งทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลกันบ้างนะครับนัดนี้นะครับจากประสบการณ์นะครับจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลจะพักตัวผู้เล่นหลัก 9-11 คนแน่นอนนะครับและจะใช้ชุดสำรองชุด2นะเพราะว่าเดี๋ยวมีเกมพรีเมียร์ลีกซึ่งน่าจะสำคัญกว่านะครับที่จะใช้ชุดใหญ่เจอกับเอเวอร์ตันนะครับในวันอังคารหน้าด้วยนะครับนัดนี้นะครับจะมาในระบบเดิมนะครับนั่นก็คือ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูนะครับคาดหมายว่าน่าจะยังใช้โคคิมเคเลเฮอร์ลงเล่นในบอลถ้วยนะครับและใช้วลิสลาฟจารอสเป็นผู้รักษาประตูสำรองติดทีมไปนะครับเซนเตอร์ฮาฟ2คนนะครับน่าจะเป็นโจโกเมสกับจาเรลคอนซานะครับซึ่งฟิตกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับแบ็คขวาเนี่ยยังใช้คอนอร์เบลลี่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยมีข่าวว่าจะกลับมาในเกมเอเวอร์ตันได้นะครับแบ็คซ้ายใช้เป็นคอสตัสซิมิการ์ดคงไม่ใช้แอนดรูโรเบิร์ตสันมาเป็นเซนเตอร์ฮาฟอีกแล้วนะครับเพราะว่าดูนัดที่แล้วนะครับที่เจอกับ PSV เนี่ยโอ้โหหลุดกันเหลือเกินนะครับไม่เคยเล่นด้วยกันเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแบ็กโฟร์จะเป็นชุดนี้นะครับในส่วนของมิดฟิลด์3คนนะครับคาดหมายว่าจะเป็นวาตารุเอนโดไทเลอร์มอร์ตันนะครับและฮาวิเอเลียตลงประจำการนะครับข้างหน้า3คนนะครับทางขวาเนี่ยเฟเดริโกเคียซ่าหน้าเป้าดาวินูเยสนะครับและทางซ้ายเป็นดิเอโกโจต้านะครับแล้วก็มีเด็กนะครับดาวรุ่งหลายๆคนติดทีมไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเทลนี่นะครับแล้วก็ นะครับมูโฮก้านะครับที่เล่นทางด้านปีกซ้ายเด็กดาวรุ่งอายุ 16 ปีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูว่านัดนี้จะได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองไหมส่วนเจเดนแดนเนี่ยล่าสุดเนี่ยมีปล่อยยืมไปกับซันเดอร์แลนด์นะครับอาจจะไม่ได้ลงสนามในนัดนี้นะครับ ทัศนะนัดนี้นะครับมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ยถึงจะใช้ชุดสำรองนะครับเด็กดาวรุ่งชุด 2 แต่ว่าแผนเกมรุกยังน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะพลีมัธ อาร์ไกล์ไปได้นะครับ2-0นะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของนักเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube นะครับเพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ
ท้ายนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะไปนะครับนัดสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับในฤดูกาล 2024-2025 ตอนนี้เพจไปดูบอลนะครับมีการจัดทริปจัดทัวร์นะครับแล้วก็พร้อมออกได้แน่นอนแล้วนะครับสามารถที่จะสอบถามข้อมูลและเข้ามานะครับปรึกษาเรื่องการเดินทางได้ต้องรีบนิดนึงเพราะว่าตั๋วมีจำนวนจำกัดมีน้อยจริงๆอย่างที่บอกว่าเป็นปีอีเวนต์หนึ่งไม่แน่ว่าปีนี้อาจจะเป็นการส่งโมซาลาห์เทรนต์แล้วก็ฟานไดหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับฝากสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับติดต่อ LINE @gotostadiums นะครับกับเพจไปดูบอลได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับเพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยนะครับปี 2022-2023 นะครับประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเองมากกว่า 100 แมตช์เลยทีเดียวนะครับ